สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูง่ายๆ นั่นก็คือผัดผักบุ้งฝอยใส่ไก่ครับ เมนูนี้อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่รับรองว่าอร่อยโดนใจจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับไปทำด้วยกันดีกว่า วันนี้ผักบุ้งที่ใช้นะครับก็คือเป็นผักบุ้งแก้วนะที่เขานิยมเอามาทำเย็นตาโฟ แล้วก็นำมาแกงเทโพนะครับต้นอวบๆเลย ทีนี้เราจะต้องมาลิใบออกก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัดยอด ตรงนี้แล้วก็ใบอ่อนๆอย่างเงี้ยไม่ต้องทิ้งนะคุณ เพราะว่าเอาไปทำเมนูได้นะครับ เราจะใช้ส่วนก้านแบบนี้นะครับ ถ้าก้านแข็งๆแบบนี้ก็ตัดออกด้วยนะครับลิใบ ตัดยอดเอาแค่นี้นะครับ ต้องยอมรับว่างานนี้เป็นงานปราณีตนะ <laughs> อยู่ดีๆไม่ชอบ ชอบทำงานยากๆ แต่ทำแล้วอร่อยคุณ ผักบุ้งแก้วได้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตามตลาดสดนะฮะ เมื่อเราเด็ดใบกับเด็ดยอดของผักบุ้งออกแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการผ่านะครับ คุณรู้หรือยังครับว่าตอนนี้เขามีที่ผ่าผักบุ้งแล้วนะนี่หาซื้อได้ทางออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมลงพิกัดไปให้ ขั้นตอนการใช้ง่ายมากคุณก็เสียบไปอย่างนี้นะครับเห็นปะคุณเนี่ย แล้วมันจะแข็งๆหน่อยตรงก้านนะครับ ค่อยๆดันไป เห็นปะ เนี่ยคุณ แล้วก็แช่น้ำได้เลยนะ ดูกันนะครับ นี่ครับ แบบนี้คุณจะได้เส้นผักบุ้งที่สวยๆเลยนะ งานนี้เป็นงานปราณีตนะฮะ <laughs> ใช้ได้เลยเครื่องมือตัวนี้นี่ครับ แบบนี้นะ ตรงก้านนี้จะแข็งๆหน่อยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากนี่ ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมลงพิกัดไว้ให้นะ แล้วก็ดึงแบบนี้ครับปื๊ด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เส้นสวยดีจังเลยคุณ ส่วนประกอบของเมนูนี้ก็ไม่ยากนะครับ วันนี้ผมใช้ไก่1สะโพกนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมที่ตำไว้นะครับตำหยาบนะครับ ความเผ็ดตามใจชอบนะครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทราย2ช้อนชา และก็ตามด้วยเต้าเจี้ยว2ช้อนโต๊ะครับ ส่วนน้ำซอสไม่ยากครับ เดี๋ยวเราไปผัดผักบุ้งด้วยกันครับ ทีนี้ก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมครับ ผัดพริกกระเทียมของเราให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ เอาละกลิ่นหอมแล้ว ทีนี้ก็ลงไก่ได้เลยครับ ทีนี้ก็ลงเต้าเจี้ยว ผัด3สิ่งให้สุกหอมก่อนนะครับ คุณกินเต้าเจี้ยวผัดนี่หอมจริง ทีนี้ก็ลงน้ำล้างครกได้เลยครับ เอาละไก่ของเราสุกแล้วครับ ทีนี้ก็ปรุงรสได้เลยนะครับ น้ำตาลทราย2ช้อนชา ส่วนซอสนะครับ วันนี้ผมจะใช้ซอสอเนกประสงค์ของด่วนนะ2ช้อนโต๊ะพอ แค่นี้พอเลยครับ เมื่อเราปรุงรสแล้วทีนี้ก็ต้องซิมเบิ่งจักหน่อยเด้อครับเด้อว่าจะเป็นจังใด พอดิบพอดีความเผ็ดความหวานแค่นั้นพอความเค็มก็ได้แล้วครับ เอาละ ทีนี้ก็ลงพระเอกของเราผักบุ้งที่เราซอยไว้นะจ๊ะโอ้โหม้วนดีจังเลย <laughs> เส้นสวยมาก คุณผมอยากให้คุณได้กลิ่นจริงมันหอมแล้วก็ผัดผักบุ้งของเรานะครับให้สุกนะฮะ โอ้คุณเส้นสวยมาก เอาละผักบุ้งของเราสุกแล้วครับไปจัดจานกันดีกว่า เสร็จแล้วครับกับเมนูที่แสนจะปราณีตนะครับกับผัดผักบุ้งฝอยใส่ไก่นะครับกลิ่นหอมมากเส้นสวยน่ากินไปกินข้าวด้วยกันดีกว่า
สวัสดีทุกคนนะลูกนะ มากินข้าวกับแม่นะ
ครับ
มาลูกมา เผื่อจะอร่อยมั่ง
<laughs> วันนี้เป็นเมนูบ้านๆของเราอีกแล้วนานๆแม่จะ ค่อยยังชั่วแล้วโอ้ใจหายใจคว่ำ
ค่อยชั่วแล้ว ลุกนั่งได้แล้ว
ครับของคุณชัยล่ะ
ของผมคือปลาเห็ดทอดครับซื้อมาครับ
เออ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ทำเองมีคนทำขายมีอยู่เจ้าเดียวด้วยนะเมนูวันนี้ก็คือเมนูบ้านๆนะคุณ
ใช่ครับ
นี่ครับผักบุ้งซอยแบบนี้เรานำไปผัดไก่นะครับมากินข้าวด้วยกันครับ
มากินข้าวด้วยกันหน่อย
กินข้าวด้วยกันนะครับ
แม่ลองปลานึ่งให้หนูหน่อยวันนี้ปลาทับทิมนะ
จ้าจ้า
นี่เลยครับ แล้วก็ตามด้วยผักบุ้งทำยากยากแม่ <laughs> ใช้เวลาทำตั้งนานนะโอ้โหงานปลานี่ถ้าคุณอันนี้แบบไม่เผ็ดนะครับถามวุฒิชัยลองแล้วเป็นไงลูก
กรอบครับเผ็ดเผ็ดนิดนึง
เออ เออเส้นยังกรอบๆอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวข้าวหน้าตาจะฝึกสอน
ครับ ครับ
ทำไม่ยาก
เหมือนเส้นมาม่าเลยตา
อืม อืม ไม่แปลกใจเลย เวลาเขาทำขายทำไมแพงจัง <laughs> เขาทำขายแพงนะเนี่ย <laughs> เพราะใช้เวลาในการซอยนานนะ
แพงเอง กว่าจะซอยออกมาได้อะ
อืมปากเลยปากเลยหน่อยหน่อยหน่อยช่วงนี้บ้านเราเนาะฝนตกทุกวันเลย น้ำก็ท่วมภาคเหนือ
มาชมมาถึงพิจิตรแล้ว
อืม น้ำเยอะจริงๆปีนี้
ถึงโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรแล้ว
ครับก็ฝนบ้านเราตกทุกวันเลยเนาะ
ใช่ครับ
ตกทุกวัน
ตกไม่หยุดเลยตา
มีหลายคนถามอ่ะแม่หายไปไหนหลายคนก็คิดถึงนะ
มันจะหายไปไหนเลยนอนอยู่บ้านเนี่ย
รักษาตัวเนาะ
รักษาตัวไปหาหมอเลย
เออ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงด้วยนะครับเนาะบางทีคนอายุเยอะบางทีหมดแรงคือหมดนานเลยเนาะ
เวลามันเป็นอะไรมันจะหมดแรง
ครับ
ขอบใจนะลูกเอ้ยที่เป็นห่วงแม่ขอบใจลูก
ตั้งแต่หน้าร้อนที่ผ่านมาเนาะเดือนเมษาร้อนจัดอะช่วงนั้นอะ แม่เป็นลมบ่อยแต่เราก็ดูแลกันอยู่เลยเนาะ หลายๆคนก็เป็นห่วง อันเนี้ยผัดแบบไม่เผ็ดนะจิ้มน้ำพริกได้ น่ากินได้ไหมจ๊ะ
ฟันมันมีก็หมดท่า ตอนมีฟันนะกินอะไรก็กินได้
ใช่ วุฒิลองมาเป็นไง
อร่อยมากเลยครับเส้นก็กรุบๆครับ
เหมือนกินเส้นบะหมี่เลยเนาะ
ใช่ครับ
คุณ
ตาครับขอผักดองหน่อยครับ
ตอนเลยฉีกเลย พี่น้องภาคเหนือเนี่ยโอ้โหโดนกันหลายจังหวัดเลยเนาะ โอ้ยน้ำท่วม
ทุกจังหวัด ภาคเหนือ
ใช่ อันนี้ปลาเห็ดแสนอร่อย เพราะผมเรียกว่าปลาเห็ดก็มีคุณยายแค่คนเดียวที่เขามาทอดขาย
เขาหาปลายังไงมาได้ทุกวัน
ลูกชายเขาไปหา เป็นร้านค้าที่ผมซื้อบ่อยมากเขาหาของในท้องนามาขายน่ารักดี
นั่นแหละ คนแก่นะมีเงินเยอะแยะ
แล้ววุฒิชัยอ่ะ
ครับ
วันนั้นได้ใบประกาศอะไรมา
เกียรติบัตร
เกียรติบัตร
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องอะไร
เกี่ยวเรื่องไอ้สภาขยะครับ
สภาขยะ
ใช่ครับ
ความหมายของสภาขยะคืออะไรอ่ะ
สภาขยะคือรักษาโรงเรียนครับ
รักษาโรงเรียน
ใช่ครับ
รักษา
เก็บขยะ
อ๋อคัดแยกขยะ
ใช่คัดแยกขยะ
โอ้
ช่วยกันรักษาโรงเรียน
มีเพื่อนๆได้กี่คนอ่ะ
ประมาณ13คนครับ
โอ้ทั้งทีมเลยเหรอเก่งจังโรงเรียนของเราเขาก็สอนลูกหลานดีนะ <laughs> วันนี้ปลื้มใจมากเลยที่แม่กินข้าวกับผมได้
คนทั่ว
แต่ทีนี้ต้องแจ้งกับทุกคนนะครับถ้าคุณแม่ไม่ได้อยู่ในคลิปเนี่ยแสดงว่า พักรักษาตัวอยู่นะขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงด้วยนะครับขอบคุณมากจริงๆแต่ยืนยันว่าตัวเนี้ยอร่อยคุณ ไงโดนใจไหม
โดนใจครับ
เดี๋ยวคราวหน้ามาช่วยตานะ
ครับ
ช่วยกันแบบผ่าเป็นเส้นๆอาหารจานปลานี่
ครับ ครับ
ทำนานมากกว่าจะเสร็จ เอาละครับผมกินง่ายอยู่ง่ายกับเราวันนี้นะครับเมนูเนี้ยก็เหมือนผัดผักบุ้งธรรมดานี่แหละครับแต่เพียงแต่ว่าเราผ่าผักบุ้งเนี่ยให้เป็นเส้นๆนะครับคุณแม่ให้ผ่านไหมจ๊ะ
ผ่าน
<laughs> ขอบคุณครับวุฒิชัยอ่ะ
ผ่านครับ
โอ้เหงื่อแตกเต็มหน้าเลย
ช่วงนี้อากาศร้อนครับ
อากาศมันนิ่งๆอ่ะ
ใช่ครับ
ถึงฝนจะลงอีกแล้วมั้ยช่วงนี้ฝนมาเยอะจริงๆพระโคกินอะไรไปเนี่ยถึงฝนตกเยอะขนาดนี้
พระโคกินหญ้า
อ๋อ
กินน้ำกินเหล้า
ครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เหรอฮะ
น้ำ
นี่ท่วมขึ้นชั้น2แล้วนะ ทั่วไปชั้นสอง โอ้ทุกคนกำลังแย่งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ
อื ม
อิ่มอย่างนั้นหนูเอ้ย <laughs> วันหน้าก็มากินกับข้าวกับแม่ใหม่นะลูกนะ
ครับ
ขอบใจลูกทุกคนเลยนะลูกนะ ขอบใจจริงๆที่เป็นห่วง
ขอบคุณจริงๆครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณจริงๆลูก